วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนครับ อาพัทวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนครับ
ไปสวนสัตว์
ไปสวนสัตว์
ถ้าพ่อตามกับแม่ พาไปเที่ยวซอรีเวิลด์ครับ ดำ
อะไรมีสีขาวกับสีดำตัวอะไรครับ
เสียวชนรถตาคุณ
ต้องระวังใช่ไหมครับ ต้องขับรถช้าๆ ไม่เปิดกระจก
อืม อูดอูดอูด
มีตัวอะไรบ้างครับ
มาลายนกแก้ว
ม้าลาย
มาลาย
ครับ
ไปเที่ยวจีราฟ
ครับ
นกแก้ว
มีนกแก้วด้วยนกอะไรอีก
นก นกอะไรอีก
ไปแต่ มันมีแต่มันหลายตัวเลย
ครับ
อันนู้นนะครับนู่นน่ะนอนอยู่ใต้นี้ครับ
นอนอยู่ตัวอะไรครับ
ตัวอะไรครับนอนอยู่
เห็นไหมพระพัดเห็นไหมครับ
เห็นพระพัดเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม
และ
แท้
นั่นไง
ตัวอะไรครับ
ม้าลาย
ม้าลาย
ระวังม้าลาย
ม้าลายอ่ะดูม้า
ระวังม้าลาย
ระวังม้าลายด้วยนะ
อย่านอนนะ
กวางกำลังข้ามถนนเราให้กวางข้ามถนนไปก่อนนะครับ
อิมพาล่าเนี่ยพัดพัด อิมพาล่า อ๋อเห็นอิมพาล่าไหม
โอ้
เนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้อะ
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่เต็มเลย
อิมพาล่าอยู่ใต้ต้นไม้เต็มเลย
มันอ้วนนอนมาก
มันง่วงนอนมากเหรอ
มันตัวใหญ่
มันตัวใหญ่
วัว
วัวลองฮอน ลูกกวางวิ่งกวางวิ่ง
อืมกวางน้อย
ดูไหมพระพัดตัวนี้กวางตัวนี้
กวางน้อยมาแล้ว บ๊ายบาย
กวางตัวนี้ กลัวไหมกลัวกวางไหมลูก
เอา ไม่ตัดตัว
ไม่ต้องกลัวมันไม่ได้ทำร้ายเราใช่ไหมครับ เราจะไปดูสิงโตกัน ห้ามลงจากรถนะครับ สิงโต
สิงโต สิงโตเจ้าป่า เขาเจ้าสิงโต
สิงโตนอนพักก่อนนะ เราไม่ส่งเสียงดัง เดี๋ยวสิงโตตกใจ
น่ารักน่ารักเดี๋ยวเราไปต่อกับ action ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห งงเลย บทเพลงเพื่อชีวิตค่ะ ชีวิตใครชีวิตมัน ขอเสียงปรบมือด้วยจ้า โชคดีกับคุณกามิ ไปทางขวาอีกหนึ่งรอบแล้ว ซ้ายอีกหนึ่งที นี่แหละค่ะโตเต็มที่หรือโตเต็มวัยน้ำหนักอยู่ที่
จะดูซันแสดงตลกมาสนุกมากครับ ตัวจิราพัฒน์ ปลาครับ ปลาเยอะมากเลยครับ
โอ้โหจำจำเหมือน จิงโจ้เลย
เอานี่เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
นกแก้วอเมซอนเนี่ย น้องในลมว่ายังไงฮะ เอาสีอะไรเอ่ยวนหลายรอบแล้วสีอะไรดีนะอ๋อ เซอร์เวย์ อีกทางด้านอีกตัวหนึ่งครับทางด้านบนนะน้องคอนเลโต้บินมาแล้วเหยี่ยวดำของเราว่ายังไงเอาสีอะไร สีชมพูสีฟ้าโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวบินวนกลับก่อนนะ เวลาการบินมีหลากหลายสไตล์นะน้องเลโต้ลูกแรกเรียบร้อย
จับลูกไว้ด้วย
ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวสำหรับสุภาพสตรีสาวสวยท่านนี้นะลูกแรกจบไปแล้วลูกที่สองสีอะไรเลโอนสีอะไรชอบสีอะไรฮะ อื้อหือ เอ้า ไม่ชอบสีทางด้านนู้นเหรอครับสีเขียวทอร์โต้ว่ายังไงฮะบินไปแล้วบินสูงเลยทีเดียวพุ่งเนื้อโอ้โห เอ๊ะ ตั้งใจเฉียดหรือเปล่าเนี่ยน้องทอร์โต้เนี่ยอ่ะเลโอน สีฟ้า สีเขียวโอ้โหเป็นยังไงครับสองลูกแตกไปแล้วลูกที่สามเหลือสีชมพูกันถึงสีแฟนซีก็คือมีหลายสีในตัวเดียวกันนั่นเองนะครับกำลังเดินทางออกมานะท่านผู้ชมครับผมภาพนี้หาชมได้ยากนะฮะนี่อายุเพียง แปดเดือนถึง หนึ่งปีเท่านั้นนะครับผม หางยังไม่ยาวเต็มที่นะฮะส่วนทางด้านซ้ายมือครับ Greater Flamingo หรือหรือว่าฟลามิงโก้ใหญ่นะครับขายาวเรียวเล็กทุกปีนะฮะตัวสีขาวอมชมพูเดินทางไกลมาจากแอฟริกาทานซาเนียซาวานาในแถบนั้น สุดท้ายท้ายสุดเราก็ลาด้วยนกนักปั่นจักรยานสามตัวสามภาษาครับ
โอ้นกแก้ว
สวัสดีพี่เอ็นแล้วก็ใจเจียนนะ และมีหนึ่งตัวมิสเตอร์มาร์คที่โชว์ลีลาการบินก่อนครับ เอ๊ะพี่มาร์คจะทำอะไรเอ่ยนี่บินวนรับลาท่านผู้ชมนั่นเองครับ โอกาสหน้าพบกับพวกเราได้ใหม่สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
และขอเสียงปรบมือ
ที่สวนสัตว์เป็นนิสูตินน้องๆตาเจอสัตว์บ้านในหนูละต้นตาบ้านเดี๋ยวละไปตอนนะรันจะจาวันหน้ามาใหม่ บ๊ายบาย